สังคมเดี๋ยวนี้ มีที่ไหน เรียกเดียนคุณนายทั้งนั้น ใครๆก็ชมสังคมทุกชั้นต่างมองว่าฉัน เชิดชาย แม่สาวสวย หุ่นเซ็กซี่ ฉันเป็น ผู้ดีมีหน้า ชอบพกมือถือ หลายท่า แต่งตัวสู้ซ่าชอบสายชอบเด่นชอบดังเห็นแค่ชอบดิน ดื่มเบียร์กลายเป็น สบาย
ใช่ครับ รวยจัดครับไปไหนมาไหนต้องระวังตัวครับช่วงนี้
ทุกวันนี้นะคะดิฉันเองนะคุณนายเพนแข แถวย่านบ้านเนี้รู้จักกันดีเพราะว่าดิฉันน่ะรวยมากรวยแบบว่าพูดไม่ถูกว่าพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะดิฉันและคุณนายเพนแข เมื่อก่อนแล้วก็เป็นผู้หญิงธรรมดาผู้หญิงรากหญ้า จนแต่เมื่อก่อนอะลิอยากมีผัวแต่เด็กไงแม่มีผัวแล้วพออายุ13 14นะเริ่มมีผัวแล้วผัวเก่าฉันน่ะชื่อไอ้เข้มไม่พูดถึงไอ้เข้มนะคะโอ้โหอย่าให้พูดถึงเลยพูดถึงแล้วปวดหัวโบราณเขาว่านะมีผัวผิดคิดจนตัวตายอย่างไอ้เข้มเลยโอ้ไม่เคยเลยไม่เคยช่วยทำมาหากินเลยเป็นนักเลงหัวไม้ได้ข่าวว่ามันติดคุกอยู่ฉันก็เลยเบื่อเหลือเกินหนีมันมาทรัพย์สินเงินทองที่มันไปปล้นไปจี้มาเนี่ยมันก็ตกเป็นของฉันใช่ไหมว่าแต่ว่าฉันน่ะดวงดีนะแม่เฮ้ยไปเที่ยวงานวัดก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งตะแก่แล้วล่ะอุ้ยรุ่นราวนี่โอ้ยปูจะใกล้ตายแล้วแม่มันก็ไปปิ๊งกันไงไปอยู่กินได้กันไม่นานเท่าไหร่หรอกอุ้ยหัวแก่คนนั้นนะตายห่าซะแล้ว ฉันก็เลยได้ทรัพย์สมบัติมากมายไกลกลองโอ้โห รวยไม่รู้แต่รวยที่ทางและฉันมีหมดทุกอย่างแต่ฉันก็บุญวาสนาดีอีกสงสัยจะเจอเนื้อคู่ไปเจอกับอาคมอาคมเนี่ยพูดถึงอาคมนะอาคมเนี่ยเป็นเด็กนะอุ้ยซื่อใสซื่อบริสุทธิ์ผูก ชะตาก็เลยเก็บมาเลี้ยงโอ้โหแล้วหล่อซะด้วยแล้วผัวเด็กแล้วนะก็เลยแต่งตั้งให้เป็นเสี่ยอาคม
มาแล้วครับเจ้าเข้ม
แต่เสี่ยอาคมก็ยังมีน้องชายเลย
หลังออกจากคุกครับ
มาเลี้ยง แค่นี้นะ ปล่อยเงินกู้120,000
ถามคนแถวนี้ว่าบ้านเพชรแขอยู่ไหนครับเขาชี้มาทางนี้ทำไมบ้านเงียบๆ
สบาย ลูกน้อง
แขอยู่หรือเปล่า
ทุกวันนี้นะกระดิกนิ้วแล้วลูกน้องก็มาแล้ว
โอ้นี่ใคร
เดี๋ยวถือวิสาสะเข้าไปเลยครับ
ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องความรวยไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้เจอนานครับโอ้ย นี่ครับเป็นแขที่เป็นเมียคนแรกในชีวิตเลยครับติดอกติดใจครับนี่
อายอะไรเขาแล้วแข นี่จำผัวไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ ผัวคนแรกไง
กูลืมไปแล้วกูนึกว่าตายห่าไปแล้ว
อ้าว คนดีๆอย่างพี่ตายยากแต่แขจ๋า
มาทำไม
แข
รู้ดิ
ไม่เจอแขตั้งนาน
โอ้
เดี๋ยวนี้แขเปลี่ยนไปเยอะนะโอ้โหแต่งตัวสวยดูเพชรทองแพรวๆไม่เหมือนกับแขคนเดิมต่อไปเลย
นี่ อะไรนี่มึงเพิ่งออกจากคุกมาเหรอฮะ
ใช่สินะแข
แล้วมีธุระอะไรมาที่นี่
พี่ไม่มีธุระพี่ไม่มาหาแขหรอก พี่มาหาแขวันนี้แขก็รู้อยู่นะ ว่าพี่เข้ม ลำบาก เงินทองพี่มีติดตัวแม้แต่บาทแต่แดงเดียวแขก็รู้ว่าพี่ออกจากคุกมา พี่มาหาแขวันนี้นะ
รำคาญว่าเก็บที่หน้า
พี่หวังว่าแขยังจำพี่ได้ พี่จะขอความช่วยเหลือจากแขโดยการ ขอยืมเงินแขสัก300,000ได้ไหมครับ
โอ๊ย
นะแขนะ
ไอ้เข้ม
จ๋า
เงินตั้ง300,000มันมากมายก่ายกองแบบเนี้ย
มันไม่มากสำหรับแขหรอก
กูไม่มีหรอกเว้ยถ้าอยากได้นะเงิน300,000นั่นไปขอคนดูน่ะ
แขจ๋า
10 20 นเดี๋ยวก็ครบ300,000
พี่ไม่เชื่อว่า300,000เนี่ยแขไม่มีนะพี่มาคืนก็ได้นะจ๊ะแขนะ
เอ๊ะก็บอกว่าไม่มีไงมึงนี่รำคาญนี่น่ารำคาญนี่ก็บอกว่าไม่มีก็ไม่มีไงเฮ้ยประตูบ้านออกไป
อ้าว
ทำไม
อ้าว
เดี๋ยวใครเขามาเห็นเขามึงรีบออกไปเลย
อ้าว ไหนพูดอย่างนี้ล่ะอีแขอีชิบหาย อ้าว
โอ้โห
เดี๋ยวอีชิบหายก็จะขวาไปซ้ายตามจะแถมบ้านท้ายให้ด้วยนะเด้อ
โอ้โห เป็นไง
อีแข
หัวฉันเป็นไง
ทำไม กูพูดดีด้วยแล้วฮะไม่ดีด้วยเงิน300,000ไม่มีกูเชื่อเว้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มีไหม ถ้ามึงไม่ให้กูแล้วไม่เป็นไรอีแขเดี๋ยวกูจะประกาศทั่วเลยว่า
กูไม่ให้
มึงอีแขเคยเป็นผัวเป็นหมีเก่าเคยเป็นเมียข้าแขมาก่อนแต่ข้าเอ้ยอีแขไม่เคยเป็นเมียฉันมาก่อน อะไร โอ๊ย
ไม่ต้อง โอ้เข้มจ๋านั่นน่ะโอ้ โอ้ แหมแหม คนตีนเหลือเกินนะมึงเนี่ย
มึงจะมีปัญหากูอีกคนเหรอฮะ
แม่
อย่า อีแข
เข้ามา
เอาเงินมาให้กูแล้วกูจะไป
เข้มจะเสียงดังไปทำไม
ก็พูดนี้แล้ว
ก็ใจเย็นๆก่อนสิไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาก็ได้ ฉันรู้ว่าเธอนะต้องการ300,000แต่เงิน300,000เนี่ยมันต้องมากมายกลายกองแบบเนี้ยฉันต่อได้ไหมอ่ะ
จะต่ออะไร โอ้โห
300
อีแข
เดี๋ยวควักให้เลยเนี่ย
มึงต่อไปข้าวเหนียวแม่มึงเลยนะ ไม่เอากูจะเอา300,000
ก็ได้ ไม่ให้ก็ได้เงิน300,000นี่เป็นก้อนสุดท้ายและรีบไปแล้วก็อยากกลับไปฉันเห็นหน้า
ตกลงจะแขจ๋า
รำคาญ เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักทีเนี่ย
ตัดความรำคาญครับเป็นแผล
เมื่อก่อนจะลา ตัวข้าไอ้เข้มจะขอเติมเต็มเพ็ญแข
ไม่ต้องมาจับ
ทั้งโลกทั้งต้นทุกคนแท้ๆอยู่แบบแย่ๆทุกอย่าง
รู้ว่าพี่อดให้ซดจนอิ่มพี่เข้มก็ยังยิ้มไม่ออกอยากได้ อะไรทำไมไม่บอกถ้างั้นรีบออกไปห่างๆไปสักที
จะขอของแถม หอมแก้มขาวๆไว้เป็นกับข้าวกลางทาง
ใคร อย่ากลับไปเห็นหน้านะ
เฮ้ยพี่เป็นแข พี่เป็นแขเดี๋ยว
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
ทางรอดพ้นสายตา ของคงคาน้องเสียคงไม่มั่น
พี่เป็นแข เดี๋ยว ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะแล้วมันเข้ามาในห้องพี่ได้ยังไง
โอ้ย เย็นๆก่อนสิคงคา โวยวายไปได้
ผมถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร แล้วมันเข้ามาในห้องได้ยังไงเนี่ย
เขาเป็นลูกหนี้ของพี่
เป็นลูกหนี้
ใช่เขามาส่งดอก
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาส่งดอกกันด้วยการหอมแก้มกันเลยเหรอพี่ แล้วเข้ามาอยู่ในห้องแบบนี้นี่นะ ไม่ใช่แล้วผมโตแล้วนะพี่ พี่ทำอะไรพี่รู้อยู่แก่ใจ
คงคา
พี่มีชู้ใช่ไหมเนี่ย
ตาฝาดหรือเปล่าฮะก็บอกว่าลูกหนี้ลูกหนี้ไง
อ๋อ พี่ไม่บอกความจริงกับผมไม่เป็นไร พี่ไม่ต้องมายอมรับกับผมหรอกแต่ผมจะนำความทุกเรื่องที่ผมเห็นไปบอกกับพี่อาคม
คงคา
แล้วพี่ก็ไปแก้ตัวพี่อาคมไปแล้วกัน พี่อาคม
อะไรกันเรา
อะ ไหนล่ะตรงไหน
หารู้ไหมว่า
ไหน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 พี่
ใช้
พี่ไม่
วาจาของหญิงครับหาทางออกกับตัวเอง
ไอ้คงคา
พบกับเสียผมครับรับบทโดย พระเอกขนมหวานนะครับทองหยอดอยุธยา เนี่ยครับไม่ถามเลยว่าใครผิดใครถูกครับเนี่ยทำร้ายน้องชายเลยครับ
นี่มันอะไรกัน ภาพที่คุณเห็น คุณแกงคงคา มันคืออะไรครับ
มันเกิดอะไรขึ้น แค่ไม่คิดเลย ว่าน้องชายของคุณพี่ แต่คิดไม่ซื่อ หวังจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร เพราะรู้ว่าเพนแขเนี่ยน่ะ มีเงินทรัพย์สินมากมายร่ำรวย
พี่พูดอะไร
เข้ามาหาที่ห้องส่วนตัวของเพนแข มาขอความรักต่อเพนแข แขบอกว่าแขไม่ยอม เพราะว่าแขมีเสียอาคมอยู่แล้ว เราเป็นน้องเนี่ยจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ก็ไม่ฟังความเลยเสีย
พี่
เขาบอกมาจะข่มขืนเพนแข เรื่องนี้แขไม่ยอมเด็ดขาดแขเป็นผู้หญิง แขเสียหายเพราะฉะนั้นเสียอาคมจะต้องตัดสินความในวันนี้โดยเด็ดขาดไม่งั้นแขไม่ยอม ผมรู้แล้วใช่ไหม ว่าที่มีทุกวันนี้ได้ ไม่ใช่เพราะแขคนนี้เหรอ
พี่ฟังผมก่อน เมียพี่เนี่ยโกหกพี่แล้ว เขากำลังหลอกพี่อยู่ ผมมาที่นี่ตั้งใจมาหาพี่ แต่ภาพที่ผมเห็นเมียพี่เนี่ยอยู่กับผู้ชายใครก็ไม่รู้ ที่สำคัญที่สุดเขากำลังหอมแก้มมันด้วย
เอ็งหยุดเดี๋ยวนี้
ผมพูดความจริงเมียพี่มีชู้
หยุดนะ คงคา เอ็งกำลังพูดอะไรอยู่ ทุกวันนี้ ที่มีได้ ก็เพราะว่าคุณเพ็ญแขเขาเป็นคนดูแล เราเป็นพี่น้องกัน นิสัยเอ็งเป็นอย่างไรพี่ยอมรู้ดี จะร้อยว่าเอ็งอยากจะเป็นหนูตกขังข้าวสาร
พี่
ถ้าในเมื่อเองคิดแบบนั้น ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างเองกับพี่ ปล่อยมันตัดขาดกันไป
พี่เชื่อมันเหรอ
บ้านหลังนี้ มึงไม่มีสิทธิ์อยู่ นู่นประตู ไป
พี่
ขับไล่น้องชาย เอาเจ้าของรถบอใบไม้ทอทง
ไม่เป็นไรนะครับ
1483นะครับขยับรถเลยครับบอยไม้ทอทง1483นะครับ
พี่หลงมันจนลืมผมเลยเหรอ
ความชั่วซ่อนเร้น มึงเป็นชู้ ใคร ก็รู้ กันทั่ว
ใครก็รู้แล้วพี่ถามได้เลยนะ
ว่ามึงแอบตี ท้ายครัว มึงมันไม่กลัว ชื่อเสียง
ขอบคุณนะครับ
ไอ้น้องเลวแรง
ทำไม
มึงแหกเรา
โกหกเหรอ
จะเอาเมียที่ไปเคล้า ครอบเคลีย
นี่ครับเป็นตามการเข้าใจผิด คิดว่าน้องชายครับจะมาปลุกปล้ำเมียของตัวเอง
ใส่หัวเลย ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้หยุด
ที่น้องพูดมา น้องไม่ได้มั่วว่าใคร นี่มันชั่ว เล่นชู้ ไม่เชื่อน้องก็ได้แต่อยากให้ถามคนดูว่าใครแอบมีคู่เราเคลียร์ อยู่มาหลายปีหาว่าผมนี้จะไปปั๊มไอยอดเอ๋ยเอ๊ยังทำไม่เป็น
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห คนเยอะแยะเนี่ยไม่อายตัวเองบ้างเลยนะ
อายทำไมก็ทำไม่เป็นน่ะ
แน่ใจที่บ้านไฟไหม้
ทำเป็นเฉพาะคนดีๆ
อะไร ก็เห็นนี่คนดีๆเขาร้องห่มร้องไห้นะคืออะไร
ใช่ เราถูกกันไหมเนี่ยเราไม่ถูกกันอย่าแซว
ทำไม
เมียพี่เขาหล่อพี่อยู่
เอ็งหยุดเลยนะ
พี่หลงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ็งหลงอะไรฮะ
ปากดีก็ผัวเมียกันทำไม
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
แม่เชื่อไหมถ้ารู้เงี้ยเอาได้จริงก็ดีแล้ว
ไอ้พี่แท้
อยู่มาหลายปีหาว่าผมนี้จะไปปั๊มพอเอ๋ยผมยังทำไม่เป็น
ไปเลย
ก็พี่มาไล่แห่พอเพียงแค่มาเห็น
ปากดีมาก
ก็ฟังน้องเน้นเน้นเลยเนี่ย พี่ฟังน้องเน้นเน้นเลยเนี่ย
ทำไม
ไม่อยากจะอยู่ใกล้หลอกอีพวกใจกา พี่คงจะลง อะไรมันมากกลัวเมีย
ไป
อย่าให้กูเจอข้างนอกนะ
หวัดไส้นะหวัดไส้นะทำหน้าแก่ใส่ด้วยนะ
อย่าสนใจเลยครับ อย่าสนใจเลยครับ คนดีๆอย่างคุณเพนแข จะมีคนอื่นได้อย่างไรจริงไหมครับ
จริง เพราะว่าแขเนี่ยรักแต่เสียคนเดียว แขไม่เคยนอกใจเลย ดูจากสายตาสิ ไม่เคยลอกแลกอะไรเลยอะ
นี่คุณครับได้เวลาแล้วนะ
อ้าวใช่แล้ว
ไม่ไปเก็บดอกเงินกู้แล้วไงวันนี้
โอ้ยใช่แล้วใช่แล้ววันนี้แขเนี่ยตั้งใจจะให้เสียเนี่ยไปเก็บดอกที่บ้านทุ่งลุยลายแต่แขเนี่ยรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหมือนจะเป็นไข้ ก็เลยจะให้เสียเนี่ยไปเก็บดอกแทนแขจะได้ไหม
ไม่เป็นไรครับเอางี้เดี๋ยวคุณ ไปพักข้างในนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการเองครับ
แหมดูแลอย่างดีเป็นไงผัวใหม่ฉันเอาเป็นว่าเดี๋ยวแขจะรออยู่ที่นี่นะแต่จำเอาไว้เลยนะเสียไม่ว่าแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินมากมายไก่กองเนี่ยเสียอยากจะได้เท่าไหร่
ครับผม
เอาไปให้หมดแขไม่อั้น แต่ขออยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องผู้หญิง อย่าให้เพนแขนะต้องรู้ถึงเรื่องผู้หญิงนะ ถ้าหากว่าเสียแอบมีเมียเล็กเมียน้อยแล้วก็
ครับผม
คงได้เห็นดีกับแขแน่
นะครับ
รีบไปก็รีบมาค่ะ
ไปพักผ่อน ข้าวใหม่ปลามันก็อย่างเงี้ย สวยทุกอย่าง ดูซิเวลาเดินยังสวย <laughs> คุณ
รีบไปก็รีบมานะ เดี๋ยวจะอาบน้ำปะแป้งระออ
หายแล้วได้เวลาไอ้คนขับรถ
ครับ
ไอ้อยู่ไหนวะ
พบกับดาวตลกน้องฟานครับคืนนี้รับบทเป็นคนขับรถให้กับเสี่ยอาคมครับ
รอตั้งนาน
สวัสดีครับเสี่ย
ใครเนี่ย
เอ้าจำผมไม่ได้เหรอผมโคตรขับรถ
เฮ้ยคนขับรถ
ใช่ครับ
แต่งตัวเหมือนคนบ้าเลยวะเฮ้ยฮะ
โอ้โหคุณจะดูถูกคนแค่ภายนอกสิ
เอ็งชื่ออะไร
เอาจำผมไม่ได้ไง
จำไม่ได้
น่าจะรู้จักผมดีนะผมรับใช้มาตั้งนานแล้วน่ะ
ใครวะ
ธรรมะชัยโย
ชโยไหน
ชัยโยโหฮิว ผมก็ไปไม่ทันมีอะไรให้ผมรับใช้กับท่าน
วันนี้ฉันจะต้องไปเก็บดอกเงินกู้ที่บ้านทุ่งลุยลายเพราะฉะนั้นนายไปเอารถที่แพงที่สุด
ครับ โอ้วันนี้ว่าง่ายจะไปเก็บดอกเงินกู้ใช่ไหมล่ะเก็บเงินให้คุณนายเพนแข
ถูกต้อง อืม
คือผมบอกเลยว่าท่านเนี่ยเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีใช่ไหมล่ะคือจะไปไหนมาไหนก็ต้องมีรถ
อืม อืม
เอาเบนซ์สปอร์ตไปไหม
เฮ้ยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาไปแล้ว
BM
ไม่เอา
ออดี้
ไม่เอา
แลมโบกินี่
ไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
เอาที่แบบแพงๆเอาถอย
ใหม่ๆแพงๆนี่ แนะนำเลย รุ่นนี้เพิ่งถอยมาเมื่อวานนี้เป็นรุ่นไทยประดิษฐ์
เฮ้ย ดียังไงวะ
เอาดีดิคือไทยประดิษฐ์เราเป็นคนไทยต้องใช้ของไทยสังเกตง่ายๆเลยโลโก้พวกรถดังๆนี่นะจากัวนี่จะเป็นรูปเสือกระโดดใช่ไหมแลมโบกินี่นี่จะเป็นรูปวัวกระทิง
อ่า อืม อืม
แต่รุ่นนี้รุ่นไทยประดิษฐ์เนี่ยเป็นรุ่นพญานาคคู่
มันดีไงวะ
เอ้าดีดิสังเกตง่ายๆรถสปอร์ตพวงมาลัยนี่ขับซ้ายขับขวาสองที่นั่ง
อืม
แต่พญานาคคู่นี่ขับหลัง
มึงขับหลัง
ครับ
กูนั่งไหน
ก็ไม่มีที่นั่งมีที่นอนอย่างเดียว
ให้กูนอน
ใช่ถ้านอนเหยียดยาวเลยได้สบายๆโอ้ยไม่ต้องบอกสมัยนี้มีอะไรนำทาง
แล้วกูจะบอกทางมึงถูกไหม GPRS
ใช่แต่รุ่นนี้ใหม่กว่า GPIS
เร็วกว่า 4G
เร็วกว่าเยอะ
อะไรวะ
หลวงพ่อนำทาง
เฮ้ย จะเล่นอยู่ได้
แหมจะเปิดเครื่องเสียงให้ฟังหน่อยก็ไม่ได้
ไปแล้วเอารถมา
ได้รอสักครู่เดี๋ยวเอารถมาให้
มัวแต่เล่นอยู่ได้ แต่งตัวไม่คนบ้าคนบอเป็นคนขับรถได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ไอ้หนูเร็วๆลูกเร็วๆน้ามีธุระต้องไป โอ้ยนี่มันโอ้โหเบรก ดังเอียดเลยนี่หว่าเนี่ย ไอ้นี่ ทำไมมันอะไรวะเนี่ยฮะ
ล้อแม็กครับท่าน
ล้
รถไม่มีล้อมันจะวิ่งยังไงอ่ะ
อแม็กนี่ขอบเท่าไหร่วะ
เฮ้ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาของเดิมเนี่ยขอบ15เปลี่ยนเป็นใส่19
เฮ้ยไอ้19มันใหญ่ไปนะเนี่ย
เฮ้ย VIP เสีย
19ไม่เอา
เอาอะไร
เอา15เหมือนเดิม
อะไรนะ
15
เสียนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นักเล่นตลอด
เล่นกับกูจบยาก อันนี้เสียเดี๋ยวทำเสียงท่อให้หน่อยผมแต่งท่อมาด้วย
ได้ พ่อมึงไง พ่อ พ่อ
แม่ อะไรเขาเสียเนี่ย
แม่ใครวะ
แม่มานั่งดูตั้งเยอะแยะ ก็ไปไม่รอด
ไอ้หนูเร็ว
แต่เจนดีแกรีบเนี่ย
ๆน้าจะต้องไปธุระต่อ
โอ้เรียกไอ้หนู ใหญ่จังเลยพวกมึงอะ
ไอ้หนูไอ้หนู น้าไปยัง
เอาไปสิรถมานี่แล้วแกจะยืนทำแสงอะไรล่ะ
ไปบอกน้าลูก ไอ้หนู